การบันทึกความคิดเห็นครูประจำชั้นนะครับในชีตนี้ก็จะเป็นการบันทึกความคิดเห็นครูประจำชั้นทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่2นะครับ ถ้าเลื่อนขวามาฝั่งนี้ก็จะเป็นของภาคเรียนที่2นะครับในส่วนสีเขียวตรงนี้ นะครับคุณครูสามารถที่จะพิมพ์ความคิดเห็นไปได้เลยนะครับว่าเด็กนักเรียนคนที่ 1 เป็นยังไงบ้างนะครับมีความประพฤติเรียบร้อยตั้งใจเรียน อยู่ในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับอยากให้ทางบ้านหรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้ส่วนร่วมมืออะไรบ้างเราก็พิมพ์ลงไปนะครับก็จะมี2บรรทัดตรงนี้ นะครับ เหมือนกันนะครับในภาคเรียนที่ 2ในส่วนของบันทึกความคิดเห็นของคุณครูนะครับก็จะมี2ชีตตรงนี้ โดยนะครับชีตความคิดเห็นครูอัตโนมัติ ตรงนี้ใช้ยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือผมได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้คุณครูเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งนะครับเด็กนักเรียน40คน ก็จะมีความคิดเห็นคล้ายๆกันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมได้แยกลำดับความคิดเห็นออกมาได้5กลุ่มนะครับ ให้คุณครูได้แยกออกมา และทีนี้การใช้งานนะครับก็คือคุณครูก็ไปดูเด็กนะครับว่าเลขที่1ถึงเลขที่40ในห้องเรียนของคุณครูนั้นอยู่ในกลุ่มไหน และคุณครูก็มาเลือกในกลุ่มนั้นๆโดยพิมพ์ตัวเลขนะครับลำดับที่1ถึง5ตรงนี้ ลงมา ในส่วนของความคิดเห็น สมมุติว่านะครับเด็กชายคนที่1อยู่กลุ่มความคิดเห็นที่3ตรงนี้นะครับ กลุ่มความคิดเห็นที่3ตรงนี้ คุณครูก็พิมพ์เลข3ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับโปรแกรมก็จะทำการดึงข้อมูล นะครับ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลจากตรงนี้มา คนที่2อยู่ในกลุ่มความคิดเห็นที่1เห็นไหมครับ ก็จะดึงมา จากนั้นนะครับเราจะเอาไปใช้ แบบไหนทีนี้นะครับก็ให้คุณครูนะครับกดคำว่าประมวลผลความคิดเห็น1นะครับประมวลผลปุ๊บ ความคิดเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะถูกดึงมาใส่ลงตรงนี้เรียบร้อยนะครับโดยที่คุณครูนะครับไม่ต้องไปพิมพ์ ความคิดเห็นของนักเรียนทั้งหมด ทั้ง40คนตรงนี้นะครับโดยคุณครูมาคลิกที่ชีตความคิดเห็นครูอัตโนมัติตรงนี้แล้วก็พิมพ์กลุ่มตัวเลขของความคิดเห็นของนักเรียนในชั้นลงไปได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับคนที่4ตรงนี้ผมจะให้ความคิดเห็นอยู่ในกลุ่มที่5นะครับผมก็มา คลิกเลข5ตรงนี้แล้วก็กดประมวลผลแบบนี้นะครับ ก็จะมาแบบนี้ ในส่วนของการกดประมวลผลตรงนี้นะครับ ให้คุณครูพิมพ์ตัวเลขกลุ่มความคิดเห็นตรงนี้ จากเลขที่ 1 ถึงเลขที่สุดท้ายนะครับ ให้เสร็จก่อนแล้วก็คลิก ปุ่มประมวลผลตรงนี้แค่ครั้งเดียวก็พอนะครับโปรแกรมก็จะดึง ความคิดเห็นตรงนี้มาเองอัตโนมัติครับผม ในส่วนของภาคเรียนที่ 2 ก็เช่นกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือแยกกลุ่มความคิดเห็นของนักเรียน แล้วก็มากรอกตัวเลขลงไปตรงนี้ ความคิดเห็นของคุณครูนะครับ ก็จะถูกดึงมานะครับ ประมวลผลตรงนี้ให้เองอัตโนมัติครับผม วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ